การนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่ดี ด้านการพัฒนางานด้วยกระบวนการวิจัย เรื่อง การจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน ชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงษ์ นิโรธรรมรังสรรค์ ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวยอดมณี อาคมอิสราวัฒน์ตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงษ์นิโรธรรมรังสรรค์ ที่มาและความสำคัญ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัยเป็นการตอบสนอง และส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในการเรียนรู้โลกธรรมชาติรอบตัว และพัฒนาทักษะทางสติปัญญาต่างๆ เนื่องจากเด็กในระดับปฐมวัยมีพฤติกรรมธรรมชาติของการสืบเสาะหาความรู้แบบวิทยาศาสตร์อยู่ในตนเอง การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และค้นพบด้วยตนเองมากที่สุด ให้ได้ทั้งกระบวนการเรียนรู้ และองค์ความรู้ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจะช่วยส่งเสริมศักยภาพของเด็กในด้านต่างๆ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยเป็นทักษะที่เชื่อมโยงสิ่งต่างๆ จากสภาพแวดล้อมรอบตัวเด็ก โดยจัดในรูปแบบของกิจกรรมให้โอกาสเด็กได้ทดลองลงมือปฏิบัติจริงตามความสนใจ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ นั้นมีความสำคัญต่อเด็กดังนี้ 1. ฝึกให้เด็กลงมือปฏิบัติกิจกรรมจริงอย่างเป็นระบบและมีขั้นตอนช่วยให้เป็นคนคิดกว้างมองไกลรู้จักคิดวิเคราะห์สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผลด้วยตนเอง 2. ช่วยให้เด็กปฐมวัยเป็นคนช่างสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวด้วยความสนใจและตั้งใจมีความกระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็น 3. ช่วยให้มีความเข้าใจและรับรู้ได้รวดเร็วมีเหตุผลรู้จักจำแนกและเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่ว 4. ช่วยพัฒนาส่วนต่างๆ ของร่างกายให้มีความคล่องแคล่วคล่องตัวจากการทำกิจกรรมที่ต้องใช้การเคลื่อนไหว 5. ช่วยให้เด็กรู้จักการปรับตัวเข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อมได้ดีและรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 6. ช่วยให้เด็กฉลาดมีไหวพริบสามารถคิดหาคำตอบได้หลายทาง 7. ช่วยให้เด็กมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินและได้รับประโยชน์จากการทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่าง 8. ช่วยฝึกทักษะการคิดและยอมรับความคิดเห็นของบุคคลอื่นรู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี 9. ช่วยให้เด็กปฐมวัยได้พัฒนาทักษะในการดำรงชีวิตประจำวันด้วยการใช้ทักษะพื้นฐานเบื้องต้นเช่นทักษะด้านการสังเกตได้สังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวหรือการฝึกการจำแนกประเภทของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยโดยการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 2. เพื่อเปรียบเทียบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยก่อนและหลังการจัดกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ กลุ่มตัวอย่าง เด็กปฐมวัยชาย หญิงอายุ 5-6 ปีที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นอนุบาล 3 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์จำนวน 9 คน ได้มาโดยวิธีการเลือกแบบเจาะจง เนื่องจากเป็นห้องเรียนที่ผู้วิจัยได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สอน ตัวแปรที่ศึกษา ระยะเวลาทดลอง ทำการทดลองในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ทำการทดลองเป็นระยะเวลา 3 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละ 30 นาที ระยะเวลารวมทั้งสิ้น 9 ครั้ง ทำการทดลองในช่วงเวลา 9 ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที สมมติฐานของการวิจัย หลังจากได้รับการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์มีทักษะทางวิทยาศาสตร์ดีขึ้นกว่าก่อนการจัดกิจกรรม การสร้างเครื่องมือในการวิจัย 1 แผนการจัดประสบการณ์การจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยจำนวน 9 แผน 2 แบบทดสอบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยจำนวน 10 ข้อ สถิติที่ใช้ในการวิจัย 1 ค่าเฉลี่ย 2 ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3 ค่าสถิติ T-test ขั้นตอนการดำเนินงาน 1 ก่อนการทดลองนำแบบทดสอบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 9 คนแล้วบันทึกผลการทดสอบ Pre-test 2. ดำเนินการสอนกลุ่มตัวอย่างตามแผนการจัดประสบการณ์การจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 3. เมื่อสิ้นสุดการทดลองผู้วิจัยดำเนินการทดสอบหลังการสอน Post Test โดยใช้แบบทดสอบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยชุดเดียวกันกับที่ใช้ทดสอบก่อนการทดลองกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน 9 คนแล้วบันทึกผลการทดสอบแล้วนำคะแนนที่ได้ไปวิเคราะห์ข้อมูล 4. ข้อมูลที่ได้จากแบบทดสอบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัยก่อน หลังมาวิเคราะห์โดยใช้สถิติพื้นฐานได้แก่ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่าสถิติ T-test สรุปผล การเปรียบเทียบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์ก่อนและหลังการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 5.22 คะแนนและ 9.89 คะแนนตามลำดับ และเมื่อเปรียบเทียบระหว่างคะแนนก่อนและหลังการจัดกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์พบว่า คะแนนการทดสอบทักษะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์หลังการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยสูงกว่าก่อนการจัดกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ.05 การเผยแพร่ 1. การศึกษางานวิจัยเรื่องการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเพื่อพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงส์ ได้มีการจัดประชุมคณะครูโรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงษ์เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในการดำเนินงานกำหนดหัวข้องานวิจัยเนื้อหาและสรุปรูปเล่มเป็นอย่างดี ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับขอบเขตเนื้อหาแผนการสอนและเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย จนการศึกษาวิจัยในครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์ 2. มีการเผยแพร่ผ่านนวัตกรรม 3E ของโรงเรียน และเผยแพร่ในรูปแบบสารนิทัศน์ปฐมวัยผ่านทาง Facebook โรงเรียนชุมชนวัดเกาะหงษ์